คนที่มาออสเตรเลียเนี่ยความฝันเขาคืออะไร
อยากเป็นเศรษฐีค่ะ
อยากเปิดมาเจอเงินในบัญชีที่มีศูนย์เยอะๆๆๆๆๆค่ะ
อยากมีเงินบัญชีที่เมืองไทยสิบล้านค่ะ
อยากมีอิสรภาพทางการเงินซื้อของโดยไม่ต้องคำนึงถึงราคาครับ
อยากเที่ยวรอบโลกแต่มีเงินใช้ครับ
อยากมีบ้านแปดห้องนอนริมฮาร์เบอร์
อยากอยู่บ้านชิลๆค่ะไม่ต้องทำอะไร
อยากเก็บเงินให้ได้เยอะๆหลังจากทำงานที่ออสเตรเลียค่ะแล้วก็ไปเที่ยวคอนเสิร์ตของวงที่ตัวเองชอบนั่นก็คือ Treasure ค่ะ
มาซิดนีย์ก็อยากให้คนที่บ้านสบายค่ะ
อยากมาเรียนมหาลัยที่นี่ค่ะ
ค่ะอยากเป็นคนสวยและรวยมากค่ะ
อยากพาตัวเองไปเที่ยวรอบโลกค่ะ
อยากตื่นตอนไหนก็ได้อยากนอนตอนไหนก็ได้ชีวิตแบบไร้กังวล